So พูดได้แล้วเมื่อกี้เสียง <laughs> เมื่อกี้เสียงในรถก็เปิดเพลงพูดได้แล้วเมื่อกี้เสียงเมื่อกี้เสียงก็เปิดเพลงไง ในรถในรถก็เปิดเพลงมาส่งคุณยาย อย่างนี้แหละ วันอาทิตย์อย่างนี้แหละ ไปรับแล้วก็ไปส่ง คุณยายเก้าเก้าสิบสองเลยได้พี่น้องเก้าสิบสอง bye bye มามา Tschüss ja <laughs> see you next time โอเค <laughs> หนาวพี่น้องหนาวโอเค then I come up this way for and หนาวค่ะหนาว เนี่ยรถ เครื่องสัมภาระ เครื่องสัมภาระ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่น้องทุกท่านเนาะสาวกาฬสินธุ์เห็นไลฟ์สดกำลังมีคนเข้ามาเบิ่งหลายก็เลยมันพี่น้องก็เลยมันไลฟ์บ่ไลฟ์ก็บ่ได้เนาะพุ่นน่ะวิวพี่น้องอันบ้านคนชรามามาส่งคนแก่บ้านคนชราเนาะบัดนี้คนหนุ่มนี่ก็สิมันไลฟ์สดตัวหนาวพี่น้อง โอ้ย คุณวิว Yeah.
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะ หนาวได้บัดนี้ สิไปเข้าห้องน้ำ ไปเข้าห้องน้ำ ต้นสนงามบ่พี่น้อง ต้นสนใหญ่ก็บ่ใหญ่คักดอกว่า งาเพิ่นกองเป็นวิว เป็นตาอยู่อยู่บ้านผู้เฒ่าก็ได้วิวดีบรรยากาศดี วิวดีบรรยากาศดี ทางนี้ก็ชาวไร่ชาวนา ชาวไร่ชาวนา ทางนี้ก็ชาวไร่ชาวนาเป็นหมู่บ้านเนาะ เย็นพี่น้องเย็นเย็น เย็นมากเลย ปวดเหี่ยวแต่ว่าบ่บ่ไปเหี่ยวในหั้นดอกเดี๋ยวสิรอ รอเหี่ยวไปเหี่ยวร้านอาหาร ไปเยี่ยวร้านอาหาร เอาพี่น้องเข้าไปในรถก่อนหนาว ไปนั่งคุยกันในรถเนาะ เข้าไปคุยกันในรถ เมื่อกี้คุณยายนั่งข้างหน้า โอ้ย <laughs> หนาวหนาวหนาว โนไก่ ใต้พิภพยังยกนิ้วให้ว่าซั่น <laughs> ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ คุณโนไก่ หนาวอยู่ข้างนอก หนาวลบพุ่นน่ะคือสงสัยลบ ลบ ลบศูนย์ลบหนึ่งลบสองพุ่นละอากาศลมวิววิวอยู่ ขอบคุณเด้อค่ะ คุณโนไก่ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะหนาวหนาว เห็นอัน พี่ยูเพิ่นกำลังอันนี้ พี่ยูพอขึ้นไลฟ์แล้วมีคนดูก็ดีใจไงก็เลยเออ เจ้าก็ได้ว่าซั่น <laughs> อันก็เลยมันพี่น้องก็เลยแล่นนำซะก่อนแล่นนำพี่ยูซะก่อน ในเมื่อเพิ่นเปิดโอกาสให้เนาะเฮาไลฟ์มีคนเขามาเบิ่งเฮาก็ดีใจจั่งซี้แหมก็เลยเอาไลฟ์เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงแล่นนำพี่ยูก่อนอัน ตูตูสวัสดีจ้าคุณตูตูชื่อหยังน้อตูตูพะนะแม่นว่าจั่งซี้บ่กสินอยู่บ้านใดอยู่บ้านคลองไส้คลองไส้เด้อคลองไส้ลางเที่ยเราขึ้นก็บ่มีคนมาเบิ่งจั่งซี้นะพอขึ้นแล้วอั่นพี่ยูเพิ่นดันมีคนมาเบิ่งก็ดีใจเนาะก็เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้ออั่นคุณโนไก่ก็ขอบคุณเด้อจ้าโนไก่อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้าแม่นอ่านว่าโนไก่บ่ข้อยเอิ้นเจ้าว่าโนไก่เดะเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ แต่กี้อั่น เพิ่น อั่น เพิ่นดันข้อยเที่ยหนึ่งพี่ยูน่ะ พอข้อยขึ้นไลฟ์คนเข้ามาเบิ่ง โอ๊ย เป็นเจ็ดสิบแปดสิบเป็นร้อย ข้อยเพิ่นบ่เข้าใจแหม ข้อยเพิ่นบ่ค่อยขึ้นแหม แม่น แต่ว่า อั่น บัดนี้ อั่น ช่วงที่ว่า อั่น ไลฟ์สด อั่น ยามพี่ยูเพิ่นดันคนมาเบิ่งให้หลายหลายน่ะ อั่น เพิ่นกำลังดันเดะ คลิปเรากำลังคนเห็นหลายจั่งซี้แหม แต่กี้ข้อยบ่รู้ คนเข้ามาเบิ่งเที่ยละสี่สิบห้าสิบเป็นร้อยก็มีแหม ข้อยเพิ่นบ่ค่อยขึ้น บัดนี้พอเริ่มว่า เออ ขึ้นไลฟ์สดละมี อั่น คนเข้ามาหลายก็ฟ้าวขึ้นไว้นะ แบบว่าพี่ยูเพิ่นกำลัง อั่น อันนั้นให้เรานั่นแหม เพิ่นกำลังดันแหม ว่าพี่ยูเพิ่นกำลังดันก็เลย เออ ขึ้นแล้วขึ้นอีกก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเพิ่งเบื่อกัน <laughs> ผู้อื่นเขาเจ้ามานำหลังเขาเจ้าได้ผู้ติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนล่ะ เจ้าของเฮ็ดได้หลายโดนล่ะบ่อันนั้นจักเทื่อ ญ้อนว่าบ่ค่อยไลฟ์สดบ่ค่อย อั่น ขึ้นก็ขึ้นเป็นพักพักบ่ขึ้นสม่ำเสมอแหม ผู้ลางคนเขาเจ้าขึ้นสม่ำเสมอ เขาเจ้าละได้ผู้ติดตามได้อันนั้นมาเรื่อยเรื่อย คนก็มาเรื่อยเรื่อยจั่งซี้นะ อั่น ข้อยหนาวข้อยเข้ามานั่งในรถนี่ ข้างหน้าต้นไม้ใหญ่ต้นสน ง่าแตกดีดีเบิ่งแหน่ เป็นแต่เด็กน้อยแล่น อั่น เล่น อั่น เทิงต้นไม้ดี ต้นบ่สูงเดะ ต้น อั่น นี่ ตำบักหุ่งก่อนจักคราวเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ คุณโนไก่ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ คุณน่ะวิว ให้เบิ่งวิวเด้อ จักหน่อย อั่น คนนั่นขับรถมาก็สิมาเปิดเพลงก็สิบ่มีเสียงอีก ข้อยก็สิได้ลง ลงไลฟ์ อย่าไปซีเรียส แม่นอยู่จ้า บ่ บ่ซีเรียสดอกจ้า <laughs> แม่ แม่นอยู่จ้ะ บ่ซีเรียส แต่ว่า <laughs> ก็อยาก ก็อยากได้ผู้ติดตามหลายๆก็อยากได้ยอดวิวหลายๆอยู่ <laughs> คนกสินเด้อในเมืองว่าซั่น เอาเจ้าอยู่ในเมืองบ่คุณนั่น อนบ อนบแม่นบ่ อนบ คนในเมืองบ่ สวัสดีจ้า คนในเมืองเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า คุณอนบ แค่เลาะเล่นจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ คุณโนไก่ ขอบคุณหลายๆเด้อ ตำบักหุ่งแซ่บๆให้กินนำแหน่เด้อ ตำแซ่บๆให้กินนำแหน่ คนในเมือง อ๋อ ขอบคุณทุกท่านเด้อจ้า มาแล้วพ่อใหญ่อันนี้ ข้อยลงกันเด้อพี่น้อง มันบ่ได้มีเสียงคุยกันมันนั่น อันนี้ ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่อีก <laughs>
ขอบคุณ.